พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 25 กันยายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณจอห์น ชลีเอสเซอร์ แอลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อเหนือความกลัว และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อ 36 ฝ่ายพระเยซูไม่ทรงฟังซึ่งเขาว่านั้น จึงตรัสแก่นายธรรมศาลาว่า อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้นเถิด คุณจอห์น ชลีเอสเซอร์ เป็นพยานว่า
ช่วงเช้าวันนั้น ห้องนั่งรอหมอ มีคนนั่งรอไปครึ่งห้องแล้ว หลายคนดูเหมือนหวาดหวั่น วิตกกังวล รวมทั้งผมด้วย อาการของผมบ่งบอกว่า ผมน่าจะเป็นโรคร้ายแรง ผมต้องเตรียมอารมณ์ให้พร้อมที่จะฟังสิ่งที่หมอวินิจฉัย ขณะที่ผมกำลังจะอธิษฐาน เรื่องราวของไยรัสก็ผุดขึ้นมา ในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 พระเยซูทรงพบกับนายธรรมศาลาชื่อไยรัส ซึ่งร้องขอให้พระองค์มาวางมือบนตัวลูกสาวของเขา ซึ่งใกล้จะตาย ระหว่างทางไปที่บ้านของเขา มีผู้ส่งสารมาบอกว่า ลูกสาวของเขาตายแล้ว แต่พระเยซูตรัสกับไยรัสว่า อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้น ความกลัวสามารถครอบงำเราได้อย่างง่ายดาย เมื่อเราเผชิญกับข่าวร้าย ผมจะไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมความคิดและความรู้สึกของผม และมุ่งมั่นที่จะมอบสถานการณ์นี้ไว้กับพระเจ้า ผมวางใจว่าพระองค์อยู่กับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การตอบสนองที่ดีที่สุดต่อความกลัว คือการวางใจในพระเจ้าผู้ทรงรักเรา เมื่อเราวางใจในพระองค์ เราจะจับตามองที่พระเยซูมากกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคำอธิษฐานของเราจะได้รับคำตอบในแบบที่เราหวังไว้หรือไม่ก็ตาม เราก็สามารถเลือกที่จะติดตามคำตรัสของพระเยซูคริสต์ต่อไยรัสได้ อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อการทดลองมาถึง ข้าพเจ้าสามารถวางใจพระเจ้า และปลดปล่อยความกลัวของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนที่รอการวินิจฉัยทางการแพทย์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย สนับสนุน ส่งเสริม และปลอบโยนข้าพระองค์ทั้งหลายในทุกสถานการณ์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ